ผลิตภัณฑ์ที่มีประวัติสืบทอดมายาวนาน โดยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับแบรนด์ใหม่ และเป็นหัวใจหลักของความเป็น Amway ถึงเวลาแล้วที่จะสร้างสภาพความเป็นอยู่ที่ดีให้กับบ้านของคุณด้วย Amway Home เวลา ห้าสิบ ปีแห่งตำนานและนวัตกรรมเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใหม่ที่มีประสิทธิภาพปลอดภัย และใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อดูแลบ้านให้มีสุขอนามัยที่ดีและมีบรรยากาศน่าอยู่อาศัย จุดยืนของเราบอกเล่าเรื่องราวอันน่าประทับใจ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีประสิทธิภาพ ใช้ทรัพยากรน้อยแต่เปี่ยมคุณภาพ ใช้น้ำพลังงานและปล่อยของเสียน้อยลง นำเสนอผลิตภัณฑ์ให้คุณถึงบ้าน เรายึดมั่นปณิธานในการสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย และมีสุขอนามัยที่ดีให้กับทุกคน รวมทั้งคนที่คุณรัก ผลิตภัณฑ์ Amway Home ผลิตด้วยสูตร BioQuest ให้ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดที่โดดเด่น เข้มข้น ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และผ่านการทดสอบการระคายเคือง ได้รับการพัฒนาสูตรและกลิ่นใหม่ให้มีความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เอส เอ แปด ผลิตภัณฑ์ซักรีดสูตรเข้มข้นขจัดคราบรอยเปื้อน มีส่วนผสมของสารเพิ่มความสดใส ดิช ดรอปส์ ผลิตภัณฑ์ล้างจานชำระล้างไขมัน คราบสกปรก และคราบอาหารฝังแน่น แอล โอ ซี ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใช้ได้กับทุกพื้นผิวทุกห้อง ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Amway Home สร้างความมั่นใจและความภาคภูมิใจให้กับลูกค้า เพราะพวกเขารู้ว่ากำลังใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และเราให้การสนับสนุนนักธุรกิจ Amway ในทุกด้าน เพื่อแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีมาตรฐานสูงกว่าความต้องการของลูกค้าในปัจจุบัน เราประสบความสำเร็จ เพราะเรารับฟังลูกค้าเสมอ
ฉันต้องการบ้านที่สะอาดน่าอยู่ ฉันต้องการผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดประสิทธิภาพเยี่ยมทำให้บ้านของฉันมีสุขอนามัยที่ดี
Amway Home หมายถึงเวลาในการทำความสะอาดที่ลดน้อยลง นั่นหมายถึงการมีเวลามากขึ้น ลูกค้าของเราจึงสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เขารักได้เสมอ ยินดีต้อนรับสู่ Amway Home